ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ และ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่ง เข้ามาเจอในช่องเรานะครับ ทีเจส่อง โลกเรานะครับ วันนี้ก็ มาให้ไว ขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ เดี๋ยว เอฟ ซี หลายๆท่านก็จะเดินทาง กลับภูมิลำเนานะฮะต่างจังหวัด ไปเที่ยวมั่งนะฮะ ไปเล่นสงกรานต์ จังหวัดบ้านตัวเองมั่งนะฮะหรือว่าไปเที่ยวจังหวัดอื่นมั่งนะฮะก็แล้วแต่ ช่วงที่ของเราได้หยุดงานนะครับ ก็ เราจะมาดู สูตร เกินร้อยเราก่อนนะครับ สูตรเกินร้อยเราก่อนนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่าน สูตรเกินร้อยยังเดินอยู่นะครับยังเดินอยู่ ของงวด วันที่หนึ่งเดือนสี่นะครับ ก็ สูตรที่หนึ่ง ข้างบนสุดนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่นะดูตามขีดเส้นแดงไว้นะสูตรลดต้นทุนคือส่วนนี้นะครับส่วนนี้นะครับ ยี่สิบคู่นี้นะครับ สูตรเกินร้อย ห้าไม่มาหลักหน่วยนะครับ ห้าไม่มาหลักหน่วย ก็ ผ่านนะครับผ่าน เพราะว่า เขาออก หกแปดเจ็ด ท้ายรางวัลที่หนึ่งข้างล่างออกสามหกนะครับ สามหกนะครับ ก็ผ่านนะครับผ่าน เรามาดูทวนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อตามสูตร ตัวนี้ตัวไหนที่เดินนะครับเราเดินต่อนะครับ ตัวนี้ก็คือผ่านนะ ห้าไม่มาหลักหน่วย สูตรที่สอง เลขพักผ่อนที่จะไม่มาล่างก็มี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ก็ผ่านนะฮะพักผ่อนไม่มานะครับ ไม่มา ต่อมานะครับ เป็นสูตรเด่นล่างนะครับ สำหรับ สีท่านใหม่ก็ดูไปนะครับ คือใต้ขีดสีแดงลงมาเป็นงวดที่สิบแปดนะครับสำหรับสายกีฬานะครับ หรือ ท่านไหนที่ชอบวิ่งนั่นเองนะครับ สูตรตัวนี้ก็ได้มาสามตัวนะครับ ตามสถิติก็เอามาให้ดูไว้แล้วนะครับ มาสิบเก้าครั้ง มาหน่วยหกครั้ง หลุดสองครั้งในจำนวนสิบแปดครั้งนะครับ ในจำนวนสิบแปดครั้งนะครับเพราะว่ามันจะมี บางงวดที่ เขาจะมีซ้ำกันหรือเปล่ายังไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้างวดที่ผ่านมาก็คือ อ่าสิบเจ็ดครั้งก็ถูกงวดนี้เป็นงวดที่สิบแปด ก็มาหกนะครับหกมาหลักหน่วยนะครับ อ่าสูตรนี้ยังเดินต่ออยู่งวดที่สิบแปดนะครับ งวดที่สิบเก้าจะมาไหมนะครับ หลักหน่วยก็บอกเป็นหนึ่งครั้งนะครับอ่าก็เป็นเจ็ดแล้วนะครับ อ่า หลักมาหลักสิบนะฮะในสามตัวนี้มาหลักสิบเก้าครั้งนะครับเก้าครั้ง หลักหน่วย มาเจ็ดครั้ง รวมงวดที่ผ่านมาคืองวดที่สิบแปดนะครับ วันนี้ เราก็ มาดูกันต่อเลยนะครับ เขายังเดินต่อไหมนะครับ เขายังเดินต่อไหม อ่า วันนี้เราจะอาจจะมีเวลา ให้ดู หลายสูตรถ้าพอมีเวลานะครับ วันนี้คลิปนี้ก็ มาดูสูตรนี้ไปก่อนนะครับสูตรที่ยังเดินอยู่ก็เอาลดต้นทุนไปก่อนนะครับ สูตรลดต้นทุน ไอ เอฟ ซี ไปก่อน วันนี้ สูตรที่หนึ่ง เลขที่ ไม่มานะครับ ไม่มานะฮะ เลขพักผ่อนนะครับ มีอะไรมั่ง ครับ มีอะไรมั่ง สูตรที่หนึ่ง นะครับ สูตรที่หนึ่งคือ เก้าไม่มาหลักหน่วย ก็มีศูนย์ เก้านะครับ หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า เก้านะครับ อ่า เก้าไม่มาหลักหน่วยนะครับ เก้าไม่มาหลักหน่วย อีกสิบ คู่นะครับ อีกสิบคู่ ที่จะพักผ่อนไม่มางวดนี้นะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สอง เจ็ด สาม แปด สี่ เก้า ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สอง แปด สาม เก้า สี่นะครับ เก้า สี่ เราก็ได้มาอีกสิบ นะ สิบ คู่นะครับ อ่า แล้วก็ มันจะมี ตัวซ้ำกันก็คือ สี่เก้า นะครับ เอฟ ซี นะ อ่าในนี้เป็นสองสูตรนะครับแต่ว่าจะมีเลขซ้ำกัน ก็จะเหลือสิบเก้าคู่นะครับที่จะไม่มานะครับ พักผ่อนนะครับ สูตรลดต้นทุนนะครับ จะ ไม่ มานะครับ ล่างนะครับ จะไม่มาล่างนะครับ จะไม่มาล่างนะครับ ก็ ตรงนี้ เป็นสองสูตรชนกัน มันก็จะช่วยให้ เรามั่นใจขึ้นสำหรับเลขนี้นะฮะจะได้ลดต้นทุนไปเลยนะครับจะได้ไปลงทุนกับเลขอื่นนะครับอ่า สำหรับ เอฟ ซี ที่เคยสงสัยนะครับว่า สูตรลดต้นทุนในนี้นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ คู่สองสูตรนะครับแต่มีเลขชนกันก็เหลือสิบเก้าคู่ เลข ในจำนวนนี้ นะครับ คือ ตรงตามนี้เลยนะครับตรงตามนี้เลย ที่จะลดต้นทุนนะครับ สำหรับ ตัวกลับนะฮะตัวกลับกันนะครับ ก็มีโอกาสมานะครับอ่ามีโอกาสมาตัวกลับนะครับตัวกลับ เพราะว่าตรงนี้ ยี่สิบคู่ก็ตรงตามนี้เลยนะครับอ่าก็ ขอพื้นที่นะฮะก็เพื่อให้ เอฟ ซี ได้มั่นใจและเข้าใจขึ้นอีกอีกรอบหนึ่งนะฮะว่า ถ้าเป็นตัวกลับใน ยี่สิบ ชุดนี้ก็มีโอกาสมานะฮะถ้า ถ้ามีเลขในใจของ เอฟ ซี ก็บริหารจัดการ นะฮะ เอฟ ซี ก็บริหารจัดการเอานะครับ อ่า นี่คือ สูตรลดต้นทุนนะครับ ยี่สิบ คู่นะครับ ชนกันหนึ่ง หนึ่งเลขหมายหมายเลขก็เหลือสิบเก้าคู่นะครับ อ่า พักผ่อนนะครับพักผ่อน ยี่สิบ คู่นะครับ ของงวด ที่ สิบหก เดือนสี่ ที่จะถึงนี้นะครับอ่าที่จะถึงนี้นะครับ ต่อมา เราก็จะมาดูนะครับ เอฟ ซี นะ งวดที่สิบเก้า เขาจะยังเดินต่อไหมนะครับ งวดที่สิบเก้าสำหรับตัวนี้นะครับ งวดที่สิบเก้า เขาก็จะได้มา เขาก็จะได้มา เลขรางวัลที่หนึ่งเขาก็จะออก หก หก เก้า หก แปด เจ็ดนะครับ หก แปด เจ็ด งวดนี้ ได้อะไรเอ่ย ก็หลักพัน หนึ่งครั้ง ร้อยหนึ่งครั้ง สิบหนึ่งครั้งนะครับอ่าบวกกัน ก็จะได้ตัวเลขที่ออกมานะครับ ก็จะเป็น สามนะครับ เก้าบวกหกบวกแปด สามเลขนี้นะครับเก้าบวกหก สิบห้า สิบห้าบวกแปด ก็เป็นยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามเราก็ได้ หนึ่งตัวแล้วนะครับสำหรับ เด่นล่างงวดนี้นะครับเลขสำหรับสายกีฬานะครับสายกีฬาที่ชอบวิ่งนะครับ ก็จะได้สาม นะครับ ก็จะได้สาม สาม บอกเพิ่มนะฮะ บอกเพิ่มขึ้นอีกแปดก็ หนึ่งนะครับฝั่งขวานะครับ อ่า กลับมาฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งซ้ายบอกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสี่ อ่าเป็นสี่นะครับ อ่า ไม่งงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูมาเห็นนะครับ อ่าก็คือ เก้าบวกหกบวกแปดก็ได้ยี่สิบสามนะครับเก้าบวกหก สิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามได้สามมาลงตัวกลางนะครับ บวกเพิ่มอีกแปดเอาสามบวกเพิ่มอีกแปดก็เป็นสิบเอ็ดก็ได้เลขหนึ่งนะครับ ฝั่งซ้าย บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มก็เป็นสี่ งวดนี้นะฮะจะเป็นงวดที่สิบเก้านะครับ งวดที่สิบเก้าเราก็ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้ว นะครับ งวดที่สิบเก้านะครับ เขาจะเดินต่อไหมนะครับ สำหรับ สามตัวมาหนึ่งตัวล่างนะครับ สถิติก็คือ หลักสิบ เก้าครั้ง หลักหน่วย มาเจ็ดครั้งนะครับหลุดสองครั้ง ในจำนวนสิบแปดงวดที่ผ่านมานะครับ วันนี้เขาได้สี่ สาม หนึ่ง มาหนึ่งตัว หรือจะมาสองนะครับ หรือจะมาสอง สำหรับ ล่างงวดนี้นะครับล่างงวดนี้ ก็ สำหรับสูตรหลักสิบ ก็เอามาลงให้ เอฟ ซี ก็กลับเข้าไป เดินหลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับ กลับมาเข้าหลักสิบ อีกแค่งวดที่ผ่านงวดก่อนนู้นนะฮะงวด สิบหกเดือนสามนะครับกลับมาหนึ่งครั้งหลังจากที่ไป หลักหน่วยนะฮะกลับมาหนึ่งครั้งงวดที่ผ่านมา หนึ่งเดือนสี่ กลับไปหลักหน่วยอีก นะฮะ กลับไปหลักหน่วยอีก แต่เราจะเอาไว้ดู คลิปหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะวันนี้ ตัวเด่นของอีกสูตรหนึ่งนะฮะ ที่ เดิน มา ครบล่างนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ แปดนะครับว่าเขาจะยังเดินต่อไหมนะฮะลองมาดูว่าจะมีเลขชนกับ สูตรสายกีตาร์สามตัวมาหนึ่งตัวไหมนะครับก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก มีหกตัวนะครับ เอฟ ซี นะ อ่า สูตรนี้จะเป็นสูตร มา มา ครบล่างนะครับ มาครบล่างนะครับ ได้หกตัว ในหกตัวนี้มีชน หนึ่ง และก็สี่ นะครับ เอฟ ซี นะ อ่า สองเลขนะครับ สี่ หนึ่ง ชนในสูตร สามตัวมาหนึ่งตัว ในนี้คือสูตรมาครบล่างนะครับ มาครบล่าง ชนเลขหนึ่งกับเลขสี่ เรามาจับ คู่กันนะครับ มี เลขอะไรมั่งนะครับ ใน หกตัวนี้นะครับ ก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หกตัวมาจับชุดกันนะครับ จับชุดกันก็จะได้ อ่า ตอนนี้ ก็ยี่สิบคู่นะครับ ยี่สิบคู่ ยี่สิบคู่ สี่ ไม่มีในหลักสิบนะฮะจะมีอยู่สูตรหนึ่งที่ไป ติดไม่มาหลักสิบนะฮะก็เลยให้มาเป็น เน้นที่หลักหน่วยนะครับสี่กับหนึ่งจะเน้นที่หลักหน่วยนะครับ อ่าเน้นในหลักหน่วยนะฮะ สี่กับหนึ่งนะครับ อ่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่สองตัวนี้นะจะเน้น จะเน้นไปที่หลักหน่วย อ่าแต่เขาก็มีโอกาสมาได้ทั้งหน่วยทั้งสิบนะครับแต่ว่า จะเน้นไปที่หลักหน่วยนะฮะ อ่าหลักหน่วย หลักหน่วย ดู ว่า หนึ่งเขาจะมาหลักหน่วย หรือไม่นะครับ สี่จะมาหลักหน่วยหรือไม่นะครับ อ่า นะฮะ จะมาหลักหน่วยหรือไม่ เรามาตัดกับสูตรลดต้นทุนในยี่สิบคู่นี้ว่าจะมี ตัวไหนมั่งที่ชน เก้า หลักหน่วย ของเราในสูตรนี้ไม่มีเก้านะครับก็สิบคู่นี้ก็ที่มีเก้าอยู่ ก็ ไม่มีนะฮะ พักผ่อนไปโดยปริยายนะครับก็มีแถวที่สองอีกหนึ่งสูตรศูนย์ห้ามีไหมครับ ศูนย์ห้าไม่มีนะครับ หนึ่งหก ไม่มีนะครับสองเจ็ดไม่มีนะครับ สามแปดไม่มี สี่เก้าไม่มีห้าศูนย์ เข้าสูตร ลดต้นทุนนะครับห้าศูนย์นะครับหกหนึ่ง เจ็ดสองไม่มีนะครับแปดสามเก้าสี่ ไม่มีนะครับเราก็ จะเหลือ สิบแปดคู่ในสูตรนี้นะครับ มาครบล่างนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก หกเลขนี้นะฮะงวดนี้เป็นงวดที่ แปด ครับ งวดที่แปดนะครับ ว่าเขาจะมาไหมนะครับ งวดแปดนะครับ ว่าเขาจะมาไหม มาครบล่างนะครับมาครบล่าง เน้นนะครับ ก็จะมีเน้น สิบกับสี่เป็นหลักหน่วยนะครับ ก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง สามคู่นี้นะครับ เอฟ ซี นะสามคู่นี้ เป็นเลขที่ชอบในใจด้วยนะครับแล้วก็ ในสิบแปด คู่นี้ เอฟ ซี จะชอบเลขตัวไหนนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับชอบสองศูนย์ สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง นะครับ ว่าจะมาไหมนะครับจะมาไหม จะมาไหมก็ ฝาก ไว้อีกหนึ่งสูตรของตัวนี้เอามาลงให้ เอฟ ซี ในงวดที่แปดนะครับมาครบล่างนะครับ พอมีเวลาเดี๋ยวก็จะ ดูสูตรอื่นมาลงเพิ่มเติมให้ เอฟ ซี ในคลิปต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ